สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมรางวัลน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ อรุณสวัสดิ์กับ FC นะครับตอนเช้า ก็วันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเนาะ วันนี้ก็ สิบหกแล้วนะครับ เสร็จสิ้นสงกรานต์สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเด็กน้อยวิ่งตามครับโอ้ยโอ้ยมีเด็กน้อย โอ้โอ้โอ้มา มาฝุ่น ตลบเลยเด็กน้อยวิ่งอะไรนักหนาฮะ ไปเดินไปไป เดินไม่ก็กลัวปูดีกว่าไป ระวัง ไปเดินไปไปไป ไปน้ำหน้าไปไปไป ไปเดินมาไป เดินเดิน เดิน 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 เดินมาเร็ว เดิน นี่ บอกเขาก็มีความสุขนะครับผมเนาะ บุญร้อนนี่ดื้อมึนเสียแล้วครับผม ไปเดินเดินเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเดินเดินไป อืม อืม ดื้อมึน เดี๋ยวแหละจะนักกว่าเปือนแล้วครับผม โอ้ยเสียมาแต่ไหนนะ อืม แม่เสียช่วยปู่เอาวัวออกจากคอกทุกวัน โอ้ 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 อืมอืมลูกชายครับผมลูก พ่อกับลูกชายก็ยอกกันเลย อืมอืมอืม อืม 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 มาแต่ไหนเสียมาแต่ไหน ฮะ มาแต่ไหนเสียอืม อืม อืม ลูกวัวตัวนี้ก็เขาก็ขี้เล่นเหมือนกันครับผม อืม อืม <laughs> เนี่ยครับสัตว์เลี้ยงบ้านน้องน่ารักทุกตัวครับผม อืมอืม อืม อืม อืมน้องกลัว กลัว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  พอโดอยู่กลัวได้ ฮะ พอโดอยู่ ก็เป็นเช้าที่อากาศดีกวันหนึ่งครับผมเนาะแล้วก็พอได้หัวเราะกับเด็กๆยิ้มครับ แก๊งสี่ก้านี่แหละครับผม แต่บทเดือก็ดื้อ หายรอบเที่ยงกันทุกวันครับผม เพิ่มมาอีกหนึ่งนอละตัวแดงนี่สุดครับผมที่แรกนึกว่าจะสงบสงเงียมเจียมตัว ที่ไหนได้ครับผม หนักกว่าตัวอื่นครับ กั้งไว้ในอ่าซุ้มไก่นะครับผมอย่าคิดว่ารอดนะครับผม เอาปากงับแล้วก็ข้าดันไปเปอดันไปเปอ ประมาณเอาปากงับแล้วยกนะครับโอ้ความฉลาดครับ คิดดูครับผมจากหน้าซุ้มหมูอ้วนนะครับ ดันมาจนถึงข้างในครับผม สุดเบอร์ไปนู่นช่วยปูนู่นไปวัวจากคอกนู่นไป นู่น อืม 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 อืมความสุขของเขาครับผม อืม อืม ด้านหน้านะครับหมูอ้วนนะครับเหี่ยหมูเราก็ ให้ปานางนะครับผมเนาะให้แม่ก็จัดการ เพราะรวมกันไม่ได้ นะครับ อืม อืม อืมอืม อืม ดู ดีๆตัวเต่าเสียโด้แหละครับผมเล่นกันได้เลย หลายตะครบกัน ฟุ้งไปแล้วครับฟุ้น อะไรอะไรอะไร อะ อะไรเคี้ยวอะไร ไหนเอามาดูสิเร็ว ไม่เอาไม่เอาก้อนหินนั่นน่ะนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่ ไม่ใช่ก้อนหินแล้วครับ ลูกข้อยตาย เปลือก ส้นนะครับ ตอนนี้เด็กๆก็เตรียมตัวรอพี่อุ๋งอิงกลับมาถึงบ้านนะครับผมนะแล้วก็ที่มานรถตู้นะครับผม พอหักไม่ตามไกลมาบางนะครับผมนะ เพราะวันนี้น้องมีงานเล่นอยู่ที่พายุนะครับไกลๆบ้านนะครับผมเนาะอำเภอพายุ ห้าหกโลหกเจ็ดโลครับผม กำลังเดินทางอยู่นะครับก็ขอให้น้องเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมนะ แต่ว่าที่ภาพเดียวน้องมาถึงก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผมเนาะที่มารถตู้นะครับผม แล้วก็น้องอุ๋งอิงนะครับ นี่ระหว่าง ที่บ้านจะเดินทางมาถึงก็ จัดการเด็กๆก่อนครับผม เสร็จสิ้นสงกรานต์กันเรียบร้อยแล้วนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับผมนะหลายๆจังหวัดก็เสร็จสิ้นกันแล้ว ทุกท่านก็เตรียมตัวเดินทาง ลงกรุงเทพชลบุรีระยองอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดย ปลอดภัยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกท่านนะครับผมนะ ขอให้ถึงที่หมายนะครับโดยสวัสดิภาพทุกคน เมื่อวานลูกชายกัน กับลูกสะใภ้ก็เดินทาง ถึงชลบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับปลอดภัย โทรมาบอก ก็มาอาปานางนะครับผมนะก็ ดีใจครับผม ก็ดีใจ ลูกตึงเดินทางอย่างปลอดภัยแล้วแต่สิบห้าก็รถไม่มากนะครับผมนะ รถไม่ติดมากสิบห้า แต่วันบางทานก็ยัง ไม่เดินทางทีนะครับผมนะเดินทางสิบหกสิบเจ็ด หรือสิบแปดสิบหกวันนี้ไม่ต้องห่วงครับผม สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนี่ก็ลุ้นรถติดกัน น่าดู นะครับผมนะ บางท่านก็ลางานหลายๆวันก็ อาจจะไปลั่งสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะครับผมนะเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับ รถ ติดเยอะๆนะครับขาลง ก็ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมปลอดภัยทุกท่านนะครับผมนะสู้ชีวิตกันไม่ครับผม ขอเฮงๆร่ำๆรวยๆนะครับกันทุกคนนะครับ วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเราเนาะ ปานางให้ข้าวเชอรี่กินแล้วครับผมตะกี้มาแล้วกินข้าวแล้ว แล้วก็ไม่ทราบไปไหนเลย นี่แม่ก็ เด็กมึน หืม เด็กมึน แต่วันนี้เราก็ลุ้นหวยกันต่อนะครับผมนะ รู้สึกว่าวันนี้นะสิบหกหวยออก ก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับผม หลังสงกรานต์นี้ เพราะสิบสามสิบสี่สิบห้านี่กระเป๋าตังค์นี่เบา สำหรับโรงเรียนน่าจะเบาแต่สิบสามครับผม สิบสี่นี่คือประมาณว่าสิบสามนี่ถึงบ้านนะครับสมัยก่อนนะ เต็มที่ สิบสี่นี่คือผู้นายกำลังไล่คางมาจากสิบสิบสาม สิบสี่นะครับพอยังมีคนนู้นคนนี้ปักพวกนะครับผม มาเติมไม่ขาด <laughs> พอสิบห้านี่เรียบร้อยแล้วครับผม หลังจาก เดิมนักเต็มทีก็หมดสติเช้าตื่นมาก็กลับกลับกระเป๋าบางครับผม จะเป็นแบบนี้ <laughs> อันนี้พูดถึงลุงลุงเดียนะ พอถ้าจะเดินทางทีนี้สิบหกสิบเจ็ดก็ อืมมีใครส่งการน้ำมันบ้างเว้อ อาจจะประมาณนี้ครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะ ทีมงานรถตู้มาแล้วนะครับผมเนาะ นี่ อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม